วันนี้คือจะคุยเรื่องอาชีพสาย ไอ ที ชื่อ Cyber Security เอ่อ IAM ใครที่เรียนจบวิทย์วะเออหรือวิทยาคอมหรือสาย ไอ ที เดี๋ยวห้ามพลาด ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักคำศัพท์ก่อนเออว่า IAM คืออะไรครับ IAM เนี่ยย่อมาจาก Identity Access Management เออมันแปลว่าอะไร ระบบบริหารการเข้าถึงการยืนยันตัวตน ซึ่งเวลาเนี่ยเราจะล็อกอินเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมในบริษัท เราก็ต้องคีย์ username กับ password ใช่ไหมครับเอ่อตอนเข้า Windows ระบบ IAM เนี่ยแหละจะมาดูแลเรื่องการยืนยันตัวตนนะครับ และ password และการเข้าถึงรวมถึงสิทธิ์ต่างๆ ในการใช้พวก Windows หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ในบริษัท เช่นน้องอาจจะเป็นพนักงานบัญชีใช่ไหมน้องก็ต้องมี user account เนี่ยที่จะล็อกอินเข้า Windows ใช่ไหมกับ password หนึ่งชุดอ่าชุดที่ สอง คือในระดับแอปพลิเคชัน ถ้าน้องใช้แอปพวก อี อาร์ พี พวก เอส เอ พี น้องก็ต้องมี username กับ password บน เอส เอ พี อีกชุดนะครับ เป็น สอง ชุด หรือถ้าบางคนเป็น ไอ ที admin แม่งต้องมี <laughs> password หาอะไรไม่รู้เข้าทุกระบบปฏิบัติการของบริษัทเลยครับ ซึ่งการมี user กับ password หลายชุดเนี่ยเข้าในต่าง layer พวกนี้เนี่ย มันจะสร้างปัญหาครับ เออเพราะอะไรมันมีโอกาสในมันมีช่องเนี่ยที่แฮกเกอร์เนี่ยจะเข้ามาแฮกนะครับ ตอนน้องคีย์ password อ่ะมันอาจจะใช้แอปพลิเคชันอะไรบางอย่างกวาด password ที่น้องพิมพ์เข้าไปเนี่ย แล้วมันแฮกเข้ามาในระบบได้เอ่อบางคนเลย implement ระบบ Single Sign On ครับเอ่อ Secure Single Sign On คือน้องเนี่ยเปิดคอมบริษัทเข้ามาแล้วก็น้องก็คีย์ username username กับ password เข้าไปแค่ชุดเดียวครับ แล้วน้องก็เข้าได้ทั้ง Windows เข้าได้ทั้ง เอส เอ พี เลยครับเอ่อซึ่งมันเป็นการลดความยุ่งยากครับ อันนี้แหละคือระบบ IAM ให้น้องจินตนาการเออในบริษัทเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชน หรือเป็นหน่วยงานราชการใช่ปะมันก็จะมีตำแหน่งงานเนี่ย พนักงานเต็มไปหมด บางคนอาจจะเป็นพนักงานประจำใช่ไหมครับ เป็นลูกจ้างหรือเป็นลูกจ้างชั่วคราว ผู้รับเหมาหรือ vendor อะไรพวกเนี้ยเออซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลในคอมพิวเตอร์นี้ที่ต่างกันนะครับ บางคนอ่านข้อมูลบนจอได้อย่างเดียวนะครับ แก้ไขข้อมูลอะไรไม่ได้ บางคนเนี่ยแก้ได้หมดเลย แล้วก็มีอำนาจในการอนุมัติด้วยนะครับ ในระบบ ซึ่งความซับซ้อนเหล่านี้เนี่ย เวลามีพนักงานเข้าเข้าใหม่เนี่ย สมัครงานเข้ามาในบริษัทแล้วเริ่มงานวันแรกใช่ไหมครับเออแผนก ไอ ที Admin เนี่ยเขาก็ต้องสร้าง username กับ password เนี่ยให้พนักงานแต่ละคนที่เข้าใหม่นะครับ รวมถึงสิทธิ์ในการเข้าแอปพลิเคชันของพนักงานแต่ละคนเนี่ยเข้าแอปไหนได้บ้างเออหรือสิทธิ์ read only หรือเปล่า หรือว่าอนุมัติได้ด้วยครับ ทั้งในระดับโดเมนหรือ Active Directory นะครับ ที่เข้า Windows หรือว่าอีเมลของบริษัท หรือระบบ เอช อาร์ หรือระบบบริหารงานบุคคลขององค์กร หรือ อี อาร์ พี พวก เอส เอ พี ที่พี่บอกครับ ถ้าบางองค์กรซับซ้อนเนี่ยมันมีแอปเป็นร้อยเลยครับ แล้วน้องก็ต้องมานั่ง add user add สิทธิ์เนี่ยร้อยครั้งครับ สมมุติน้องใช้ได้ร้อยแอปมานะที่บริษัทมี แล้วทีนี้เนี่ย ถ้ามันเกิดมีการมีกรณีที่พนักงานเนี่ยย้ายแผนกในองค์กรใช่ไหม เอ่อเช่นเราอาจจะย้ายจากสาขากรุงเทพเนี่ยไปสาขาต่างจังหวัด เออหรือเลื่อนขั้นจาก ตำแหน่งงานเดิมเนี่ยที่เป็นเด็กจบใหม่เนี่ยเป็นตำแหน่ง senior เออแผนก ไอ ที Admin ก็ต้องมานั่ง assign สิทธิ์ใหม่เออให้มันมีสิทธิ์มากขึ้นใช่ไหม แต่เดิมมันเป็นเด็กจบใหม่มันอ่านข้อมูลได้อย่างเดียวบนจอคอมคราวนี้มันมีอำนาจอนุมัติเลยเว้ย เออซึ่ง <laughs> มันจะเพิ่มภาระให้แผนก ไอ ที Admin เยอะมากครับในแต่ละจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ คือ User เนี่ยต้องกรอกเอกสารเพื่อขอเพิ่มสิทธิ์ตรงนี้ครับ เออ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีซอฟต์แวร์ที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการ password User Password แล้วก็ สิทธิ์ต่างๆในระบบพวกนี้ครับ เออซึ่ง concept ของมันเนี่ยเขาจะทำเป็น group policy แล้วครับหรือนโยบายรายกลุ่ม เออเช่น ถ้าพนักงานใหม่เข้ามาเนี่ยฝ่ายบุคคลก็จะ add ชื่อพนักงานคนนี้เข้าระบบของ เอช อาร์ ใช่ไหม เขาอาจจะใช้แอปที่ชื่อ SailPoint ใช่ไหมในการจัดการสิทธิ์พวกนี้ครับ คือเขาเนี่ยไม่ต้องมานั่ง add สิทธิ์ให้น้องเนี่ยเข้าไปในร้อยแอปครับร้อยครั้งแต่เขาเนี่ย assign group policy ครั้งเดียวครับ เออแล้วระบบมันจะจัดการให้เลยครับแค่กดปุ่มคลิกเดียวแค่นั้นนะเออแบบอัตโนมัติ แล้วถ้าพนักงานคนนี้ลาออกเนี่ยระบบมันก็จะ auto เออ revoke access ครับหรือยกเลิกสิทธิ์ออกไปเลยครับ ไอ ที Support ไม่ต้องมานั่งลบชื่อครับ เออ ซึ่งนอกจากแอปที่ชื่อ SailPoint เนี่ยมีชื่อแอปพวก ForgeRock เออหรือ CyberArk ด้วย เออนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยอาชีพ เอ่อ IAM Consult เนี่ยทำอะไรบ้าง โอ้เพียบเลย <laughs> สวัสดีครับน้องอาร์ตสนใจอาชีพ Cyber Security ไหมครับ IAM Consult เออแล้วความสำคัญของ IAM เนี่ยคือว่ามันมีพวกกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ เออหรือความ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือ พี ดี พี เอ ด้วย รวมถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ย เอ่อที่มีพวกอีเมล phishing เอ่อหรืออะไรอ่ะ เรียกค่าไถ่ เอ่ออีเมล phishing เนี่ยคือว่าน้องเนี่ยปลอมสร้างเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาครับ เช่นสร้างเว็บไซต์ของ KBank ขึ้นมา เอ่อทำหน้ากากเหมือนให้กรอก username กับ password เอ่อเข้าเว็บไซต์ธนาคารใช่ไหมครับ เพื่อไปโอนเงินอย่างเงี้ย แล้วมันก็หลอกให้น้องเนี่ยคีย์ username กับ password เข้าไปครับ แล้วมันก็เอาขโมยไปใช้ครับ แล้วเงินของน้องเนี่ยก็เกลี้ยงบัญชีเลยครับ เอออันนี้คือ phishing เออซึ่งมันก็มีความเสี่ยงเวลาข้อมูลพวกนี้รั่วไหลครับ ทำให้บริษัทเนี่ยเสียหายเออหรือแฮกเกอร์มาแฮกระบบ เออหรือบริษัทอาจจะโดนค่าปรับถ้าเราไม่ทำตาม พี ดี พี เอ หน้าที่ของ IAM Consult เนี่ยคือว่าก็พัฒนาระบบ IAM นี่แหละ เออหรือให้คำปรึกษาด้านการจัดการสิทธิ์และการเข้าถึงครับ เวลาจะสร้าง user ใหม่เข้าไปเนี่ย เออเราจะบริหารยังไง สมมติมีร้อยแอปพลิเคชัน เอ่อออกแบบพวก Secure Single Sign On ไปเข้าไปเลยไหม คือ key password ครั้งเดียวแล้วเข้าแม่งได้ทั้งร้อยแอป อ่าซึ่งมันจะมี Security ครับ เอ่อที่ชื่อว่า Token เออ ทีนี้เนี่ยเราต้องเรียนจบจากคณะอะไรครับ ที่จะทำอาชีพนี้ เออก็มีสี่อันนะครับ วิศวะคอม วิทยาคอม แล้วก็ เทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ครับสี่อันนี้ครับ แล้วก็ถ้าน้องมีใบ cert พวก ซี ไอ เอส เอส พี นะครับ ซี ไอ เอส เอส เอ็ม อะไรเงี้ย หรือใบ cert ของพวก Azure Microsoft Azure Identity Access Admin อย่างเงี้ย หรือของ Amazon Web Service Certified Security Specialty น้องก็จะสมัครงานตำแหน่งนี้ง่ายนะครับ เด็กจบใหม่เงินเดือน สามหมื่นสี่พัน นะครับ มันเป็นตำแหน่งงานหนึ่งในบริษัท Big โฟร์ ก็ทีนี้เนี่ยเราต้องมีทักษะอะไรบ้างในการทำอาชีพนี้ ก็ต้องรู้ต้องมีความรู้เรื่องแอปพลิเคชัน IAM นะครับ ที่พี่บอก พวก CyberArk SailPoint ForgeRock เอ่อสามตัวเนี้ยที่เขานิยมใช้กัน บางตัวเนี่ยมี เอ ไอ ที่ช่วย detect เอ่อ cyber security ด้วยครับน้อง ว่ามีใครเด็กกำลังแฮกเข้ามานะครับ หรือพฤติกรรมผิดปกติ เอ่อแล้วก็ทักษะในการเขียนโปรแกรมและสคริปต์ครับ แล้วก็เข้าใจมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับ รวมถึงพวก Cloud ความรู้เรื่อง Cloud Security ด้วย และเรื่องความเสี่ยงต่างๆ แล้วต้องรู้ต้องมีทักษะด้านธุรกิจด้วย ต้องมีพวก soft skill ครับ การสื่อสาร เพราะเราต้องทำงานกับคนเยอะ เอ่อทำงานกับลูกค้า แล้วก็ทักษะเรื่องการบริหารงานโครงการโครงการ การแก้ปัญหาต่างๆ การนำเสนอทำงานเป็นทีม เอ่อซึ่งปกติเนี่ยเอ่ออุตสาหกรรมไหนบ้างที่เขาจะจ้างเรา เอ่อเช่นพวกสถาบันการเงินใช่ไหมครับ ธนาคารกองทุนบริษัทประกันพวกเนี้ย หรือบริษัท tech ต่างๆครับเออพวก Microsoft IBM เอ่อ Alibaba อะไรพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นพวกหน่วยงานภาครัฐก็มีครับ กระทรวง ดี อี เอส แล้วก็บริษัทที่ปรึกษาพวกนี้ครับ พวก Big โฟร์ หรือ Accenture ก็มี